ไม่มีมา5-6 ปีแล้วเนื้อกริ่งทองผสมเหมือนพระกิ่งวัดสุทัศน์พี่สเตฟเฟน
ครับ รุ่นสองสภาพที่ไม่คิดว่าจะเจอในวงการอีกแล้วดำปิ๊ดปีพร้อมเลี่ยมทองหนาๆองค์นี้
เปิดเท่าไหร่ครับ
สวยนะ ต้องบอกว่าผิวไฟอ่ะก็ต้องมี 70,000 80,000 แต่ผิวไฟกับลมดำนี่ ราคาต่างกันได้มาเท่าตัวนะ โหแล้วลมดำสวยดำปิดปีแบบนี้ นี่ฮะ นี่
ทางพี่ผอ.เลยครับพ่อเงิน
โห ท่านผอ.เก็บ แล้วเก็บแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่ามีแต่วันเพิ่ม ท่านผอ.ถ้าท่านบอกว่าเอาองค์เนี้ยนะ พร้อมเลี่ยมนะ
ปิดพ่อเงิน 85,000
โอ้โห เอานะแต่ผมมีเซอร์ไพรส์
เจ็บสวยยังไงก็ชนะ
ใครค้ำมานะพี่พัฒน์มงคล ต้องบอกว่าเหรียญพ่อเงินรุ่นสองสภาพแบบนี้เราไม่เจอแล้ว รับประกันผิวเดิมนะครับ
ถ้าเป็นรุ่นแรกสภาพนี้2 ล้าน
หัวใจรัวๆมา
เอาเบาๆพี่อาริยะพี่สุพจน์บอก 90,000 ขอครับ
อ้าวหาย
ทองก็มี 20,000 แล้ว
ทอง 20,000 กว่าบาทอยู่แล้วครับ
2 นาทีครับรายการนี้
อ่ะ2 นาที2 นาทีถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ 50,000 บาทเวลาเดินแล้ว
นะครับเพื่อนๆ
มาที่ 70,000 บาทครับมาที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายลูกศิษย์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมไม่มีอดครับอยู่ที่
อ๋อ องค์นี้
80,000 บาทมาที่ 90,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ขอเขียนราคาใส่มือกันขาดทุน ต้องบอกว่าถ้าเป็นเหรียญรุ่นสองพ่อเงินน่ะแล้วสภาพแบบนี้ไม่เจอในวงการแล้ว ไม่เอาทองลดได้ 20,000 ต้องบอกว่าเป็นรายการที่เซียนพระอดใจไม่ได้รุ่นสองเป็นรุ่นที่นะเขาบอกคนมีตังค์ต้องเก็บแล้วต้องเก็บลมดำ
อยู่ที่ 93,000 บาทมาที่ 95,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วองค์นี้ถ้าเก็บไม่มีวันลดคุณค่าครับ นี่คือรองจากรุ่นแรกเหรียญละ2 ล้าน
มาที่ 96,000 บาทมาที่ 97,000 บาทมาที่ 99,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 99,000 บาท 97,000 ไม่ทันอยู่ที่พี่อาริยะ 99,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 99,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่
เสียดายตังค์ไม่ได้พัดแล้วเนี่ยในใจนะผมเชื่อโหมากันเต็มเลยพี่เพื่อนที่ใส่
99,000 บาทครับ
ไอ้โอ้โห
มาที่100,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่100,000 บาทแล้วมาที่107,000 บาทที่พี่อาริยะ
อันตรายตรงตัวเลขท้ายๆนี่แหละครับ
อยู่ที่พี่อาริยะ 107,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่พี่อาริยะ107,000 บาทปิด ไปแล้ว ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ107,000 บาททวน
เอางี้ แบงค์ เงินไม่สำคัญหรอกจริง โหนี่เห็นไหมเสียนนครถมอะ ยังต้องใส่อะนะคุณอัดนครถมยังต้องใส่อะ คือกฎเกณฑ์ที่เนี่ยเซียนพระกลุ่ม SK Check เนี่ย จะ ให้ข้อมูลจะไม่ใส่ราคานะ แต่ไอ้ที่ใส่ราคานี่คืออดใจไม่ไหว นี่พี่อริยะไม่ต้องโอนมา107,000โอนมา101,000พอ ให้เป็นคนอื่นได้ผมก็ทำแบบนี้เพราะผมตั้งใจจะเปิดพี่อริยะที่101,000อยู่แล้ว คือเก็บให้ได้พระที่หาไม่ได้ในวงการแล้วไม่มีราคากลางและสำคัญคือเวลาคนเล่นพระเป็นรู้จักพระจริงๆถูกไหมแยกแท้เกได้
ใช่
พระแท้พระยอดนิยมพระหายากจะมีคุณค่าทวีคูณครับ
ผิวดำสวยทองหนาหนาพี่อาริยะสวยกิมจิ้มปิดไปแล้วครับพี่รายการนี้นะครับ
นะ แล้วสุดท้าย พระแบบนี้อีก5 ปีข้างหน้าใช่ไหม เนี่ยคือของที่หาไม่ได้แล้วเป็นที่ต้องการของเศรษฐีที่จะเข้ามาสะสมพระเครื่อง แต่ของไม่มีแล้วถูกไหมล่ะ ก็ส่วนมากก็คือแท้ไม่มีใครขายแล้วก็ต้องใส่ราคาเพื่อให้เขาใจอ่อน นะ ยอมรับว่าสวยนี่อ่ะ พอแดง นี้เหรอ เหรียญเปล่าๆตาไก่ก็ต้องมี40,000นี่ตาไก่ก็ กระจายไปดาวกระจายแบบนี้ พร้อมทอง พร้อมทอง ทองยกซุ้มด้วย ทองก็ต้อง10,000 กว่าบาทเป็นแน่แท้
ประสบการณ์ โอ้โห
ทองก็สู้กันเหนื่อย ราคาแรงวิ่งไวกันสุดๆขอบคุณที่ออมมือนี่ได้พระแท้ได้พระหายากก็มีความสุขครับ อ่ะนี่
มาแล้วพ่อแดง2 นาทีครับ
กรอบทองแท้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหนี่ จะตอบไงดีล่ะเอาเก๋ก็เก๋เอา <laughs> อยากฟังอะไรตอบอย่างนั้นเนี่ยอ่ะนี่ ถ้าทองเก๊เพิ่มให้100,000พระเก๊เพิ่มให้50,000ลุย
พอแดงตาไก่ มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
โอ้นี่เพื่อนๆ
บล็อกนิยมบล็อกท็อปครับพอแดงตาไก่ มาที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เวลาเดินไปแล้วพระเปล่าๆเท่าไหร่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
อยู่ที่ 25,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 28,000 บาทแล้ว
โอ้โหนี่เหรียญตาไก่สวยๆเท่าไหร่เหรียญตาไก่สวยๆพระเปล่าๆเท่าไหร่
มาที่ 28,000 บาทมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้เลี่ยมทองให้เรียบร้อย อันนี้เลี่ยมทองให้เรียบร้อยโอ้พี่อาร์ตอูมามิ นี่ อันนี้เลี่ยมทองให้เรียบร้อยจ้า
อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
30,000 พระทอง 15,000เท่ากับพระ15,000
มาที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 33,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 33,000 บาทครับราคาสุดท้ายยกสูงล่างบนเลย อยู่ที่ 33,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 35,000 บาทมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่เอาละพี่ๆเพื่อนๆ พอแดงทองหนาๆเหรียญเปล่ายังไม่ได้เลยราคานี้อันนี้ตาไก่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 จ้า
มาที่ 37,000 บาทมาที่ 38,500 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้ยังไม่ได้เหรียญเปล่าเลยนี่แถมทอง บล็อกตาไก่
มาที่ 40,000 บาทที่พี่อาร์ตอูมามินะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 40,000 39,000 ไม่ทันมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้บล็อกตาไก่จ้า ต้องย้ำอันนี้บล็อกนิยม เอาแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆนี่
อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่อาร์ตอูมามิ
ต้องบอกว่านี่แถมทองนะ นี่แทบจะแถมทองเลย
ปิดไปแล้ว
นี่อันนี้แทบจะแถมทองเลย
ปิดไปที่พี่อาร์ตนะครับ 40,000 บาทอ้วน
นี่อันนี้แทบจะแถมทองเลยครับ โอ้โห เอาแล้ว
บอกตาไก่เผาแดงสร้างปี 2506
นี่พี่อาร์ตลูกค้าเก่าหรือไม่
แถมทองไปเลยรายการนี้
แต่ไหนแต่ไรมาถ้าจะซื้อเหรียญหม้อแดงแจกแม่ครัวพี่มาต้องดูตาไก่แบบนี้ก่อน ต้องถามพี่อาร์ตก่อนว่าลูกค้าเก่าหรือไม่ก่อน
เก่าหรือไม่ครับ
โหต้องบอกว่า
พี่วายุบุตรบอกว่าพ่อแทนเนื้อขาวคือส่วนผสมของบางคุณผมเยอะ
ใช่ครับเนี่ยพี่วายุบุตรเป็นคนที่ ให้ล็อกเก็ตพ่อแทนเรา เหรียญเปล่าหลายหมื่นครับพ่อแดงอ่ะพี่เขาวางวันปืนเนี่ยน่าจะอยู่หัวหิน นะอิจฉาคนมีตังค์นะบอกเสียดายไม่มีทุนคนมีตังค์ก็สามารถที่จะนะครอบครองได้โอกาสเหล่านี้ได้เพราะห้ององค์เนี้ยเด็ดตรงไหนรู้ไหม เด็ดตรงที่สวยแล้วมีอุณาโลมที่ กลางหน้าผากแบงค์ นี่ ผิวเดิม สวย ยันติดชัด ลงสนามอีกครั้ง เนื้อก็เหมือนพ่อทาเลย เหมือนหม้อเงินบางคาเลย เพราะว่าพระของท่านสร้างปี 2465 นี่สร้างปี 2400 โอ้โหแต่องค์เนี้ยนะหล่อได้ติดเม็ดอุณาโลมที่หน้าผาก ได้พิเศษที่มีเม็ดอุณาโลมที่หน้าผาก
เม็ดอุณาโลมติดชัดๆ
เอาว่าเหรียญก็ต้องมี 400,000 ปั๊มก็ 400,000 หล่อก็ 400,000 แต่ของที่เจอน้อยสุดคือพระกริ่ง นี่
สวยคมคมครับองค์นี้ชอบ
อ้าวนี่ เอาแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงสวยไหมดูหน้าท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ถ้าเล่นพ่อห้ององค์นี้คงจะเป็นรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้แล้วล่ะ
เนื้อเดียวกับพ่อเงินบางคลานเพราะยุคเดียวกัน
ถูกก็บอกว่าถ้าแบ่งองค์นี้เป็นรายการนะในไลน์นี้คงเป็นรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้แล้วล่ะ
กิ่งบ่ห้องมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กหรือเปล่าครับพี่อาริยะ
พิมพ์เดียวเลยครับ
พิมพ์เดียวครับท่านผอ.หลวงพ่อห้องท่านจะสร้างพระอยู่3รุ่นเหรียญหล่อเหรียญปั๊มพระกิ่งหล่อโบราณของท่านเหนือจะออกทองผสมปี2465พี่ณเดชน์
สามแบบ แต่ถ้าว่าองค์นี้ ได้ความพิเศษตรงติดเม็ดอุณาโลมที่หน้าผากแล้วสวย สวยจริงตรงเนี้ย ผมส่องกี่ครั้งก็ยังสวย
ไม่มีมา5-6 ปีแล้วเนื้อกริ่งทองผสมเหมือนพระกิ่งวัดสุทัศน์พี่สเตเฟน
ครับ องค์นี้ ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว ถ้าเป็นกิ่งบอลแล้วองค์นี้ฐานสูงด้วย เนี่ยก็จะมีฐานนะคืออย่างนี้ครับรู้ไหมทำไมฐานสูงแบงค์เอ้ยสมัยก่อนนะเขาเทช่อใหญ่ เพื่อให้โลหะเข้าถึงสมัยโบราณเขาเทช่อใหญ่ไง เนี่ยคือที่เป็นช่อเนี่ยเป็นฐานเนี่ยคือเทช่อใหญ่ นี่ก็จะมีแบบนะเทฐานเตี้ยก็มี นี่ฐานเตี้ยเท่านี้อันนี้ฐานสูงก็คือนะเทโลหะเนี่ย ช่อใหญ่2 นาทีรายการสุดท้ายวันนี้2 นาทีรายการสุดท้ายวันนี้
2 นาทีครับรายการนี้เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่เปิดแรกมาเวลาเดิน
อยู่ที่ 25,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหต้องบอกว่าพอห้องวัดช่องลมทำพระ3อย่างเหรียญหล่อเหรียญปั๊มพระกิ่งแต่หายากสุดคือพระกิ่ง ยังเจอไม่ถึง10 องค์ในวงการองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่6ของรายการพระเครื่องสันขวาน นี่ ต้องบอกว่าถ้าที่ตัวกระผมเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วที่อื่นก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะ
มาที่ 28,000 บาทครับอยู่ที่ 28,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โหด้วย ดูความสวยพี่ๆเพื่อนๆจ๋า
โอ้โห
ขอเขียนราคาใส่มือก่อนองค์นี้ไม่ได้เลย
เหรียญหล่อหลักแสนยังเจอง่ายกว่าองค์ในมืออาจารย์
ใช่นะ
อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 30,000 บาทครับของต้องมีครับหลวงพ่อห้องโอ้โห อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับมาที่ 32,000 บาทมาที่ 35,000 บาทมาที่ 36,000 บาทสวัสดีพี่พลศักดิ์ด้วย อยู่ที่พี่พลศักดิ์ 36,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าองค์นี้นี่คุยไม่รู้เรื่องอะ คือต้องบอกว่าแค่หาเกาะกิ่งพ่อห้องแท้ๆก็ยากอยู่แล้ว และถ้าถามว่าสวยที่สุด
โอ้โห
และถ้าถามว่าสวยที่สุดก็คือที่เห็นในวงการไม่ถึง10องค์เนี่ย นะแต่ไม่ได้มีเม็ดอุณาโลมหน้าผากไม่ได้สวยเท่าองค์นี้
อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 37,000 บาทแล้วนะครับ
ที่พี่อริยะคิดว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะเพราะว่าฐานเตี้ยฐานสูงครับ นี่
อยู่ที่ 37,000 บาท365ไม่ทัน มาที่ 37,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ กริ่งยอดนิยมของจังหวัดราชบุรี 40,000 เมื่อ 10 ปีก่อน
ตั้งแต่ทำรายการใหม่ๆอ่ะ
อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 37,800 ที่พี่ณัฐวุฒิสวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับ อยู่ที่ 37,800 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นที่สุด
มาที่ 38,000 บาทมาที่ 38,300 บาทมาที่ 38,300 บาทครับราคาสุดท้ายครับที่พี่ณัฐวุฒิปิด ไปแล้ว
โอ้นี่
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 38,300 บาทถ้วน
นะพี่บอถามว่ามีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไหมถ้าเกิดว่า ตะไบติดฐานก็จะเท่านี้ อันนี้ฐานสูงถ้าในความเป็นฐานสูงแบงก์ก็คือ นะอะไรฐานสูงก็คือทำอะไรก็จะอยู่เหนือคนอื่น นี่ พี่ณัฐวุฒิตบมือด้วยเลยนี่ยังใส่มาอีกนะครับไม่เป็นไรพี่นัท เดี๋ยวผมไปแบกทุนรายการอื่น นะเดี๋ยวผมไปแบกทุนรายการอื่นไม่เป็นไร